พอดีกล้ามเนื้อบางมัดมันยึดโยงกับกระดูก ถ้ากระดูกมันผิดที่มันไม่เข้าที่ นวดไปก็ไม่หายหรือหายไปก็หายแป๊บเดียวก็ แป๊บเดียวกลับมาอีกใช่
กลับมาอีก
นอนอย่างเงี้ยไม่รู้หรอกครับ ถ้ายืนเราถึงจะรู้ ก็มีนิดหน่อยเนี่ย ก็ยังนูนนิดหน่อยก็ยังมีปัญหานิดหน่อยดูเงี้ยเหมือนไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
เออนี่โน
เนี่ยเหมือน ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะเหมือนก็ไม่มีเนี่ยแอนอันนี้ปูดขึ้นมา ถ้ายืนจะเห็นชัด
ใช่
แล้วปรับ T10 เหมือนก็จะนูนโป่งคดด้วยนะครับ เนี่ย มันถึงเอียงไง ประมาณ T10 ดีนะไม่ได้เป็นตะกุนั่นไม่ได้เป็นช่วงล่างนะเป็นช่วงล่าง อาจจะชาได้แต่ไม่ชามันหนักเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนักแล้วมันเมื่อยเมื่อย
สะโพก โอเค ได้อยู่เขายังไม่มีปัญหาอะไรก็ยังโอเคอยู่ ลากของหนัก <laughs> ไม่ยอมดูแลตัวเองใช่ไหม อย่างเงี้ยสันนิษฐานว่ายืดเส้นอยู่บ้างใช่ไหม
จ้ะ
เพราะว่ากล้ามเนื้อเขาไม่ได้แข็งเกร็งหรือว่าถ้าไม่ยืดก็คงนวดมาบ้างแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
ต้องนวดประจำนวดบ่อย
บริหารอยู่ บริหารอยู่
บริหารอยู่อย่างเงี้ยจะรู้เลย เราจับกล้ามเนื้อเราก็จะรู้แล้วให้คนนี้เขา ยืดเส้นมาเนาะออกกำลังกายเนาะหรือนวดบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ เนี่ย
บริหารไหล่ข้าง
ใช่เรียกแคลบาร์ แต่จริงว่าเกิดแผนปัจจุบันกล้ามเนื้อมันเนี่ยเขาเรียก levator กล้ามเนื้อยกสะบัก พวกนี้เขาจะเป็น rhomboid อะไรเงี้ย เราเป็นหมอนวดเราต้องรู้พวกนี้ให้ได้ ถ้าเรารู้กล้ามเนื้อพวกมัดพวกนี้จะทำให้เรารักษาคนหรือนวดคนได้ดีขึ้นครับ แล้วคนไข้นวดลูกค้านวดแล้วเนาะอย่าบอกอ๋อกลับไปถ้ามีอาการอะไรนะ ระบมกินยาคลายเส้นนะอย่าให้เขากินครับ ของผมอะคนไข้ผมอะลูกค้าผมกลับไปห้ามกินยาเด็ดขาดเลยไม่ให้กินครับ
ให้ระบบแล้ว
ระบมปล่อยไป2 วันวัน2 วันก็หายแล้วครับ แต่ระบบในร่างกายมันจะดี ไม่อยากให้กินยาถ้าคิดจะกินยาคลายเส้นก็ไม่มานวดหรอกครับซื้อยากินเถอะถูกด้วย
กินยาดีกว่า
<laughs> ไม่ต้องมาใช่ ไปข้อที่ต้องการ เป็นข้อที่มีปัญหาพอดีเลยเห็นไหม
อืม
เห็นไหมล่ะ น่ามันไม่นูนเหมือนเมื่อกี้
เมื่อกี้หนู
ใช่ เมื่อกี้นะ
ขึ้นเยอะ
ตัวขึ้นเนาะ
จ้ะ วางไว้
เอาตัวขึ้นนะปวดหลังนะ